โอ้โห ปูที่นอนเลย เก่งมาก เก่งมากเลยลูก โอ้โห เก่งมาก ดึงมา ดึงมาอีก โอ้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 เก่งมาก เก่งมาก อีกนิดนึง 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 มาเร็ว เร็ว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  ลูกเราเก่งนะ เร็ว นิดเดียว อ๋อเดี๋ยวพ่อช่วย พ่อช่วย พ่อช่วย มา หนึ่ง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 ช่วยกัน ช่วยกัน โอเคครับ ช่วยกัน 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 ช่วยกันครับ ครับ ครับ โอ้โห ช่วยกันเลยครับ ช่วย ช่วยเต็มที่ โอเค โอ้โห นี่แหละครับ ที่นอนเขาครับ ที่นอนของลูกรวยนะครับ เก่งมากนะครับ ขอรู้เรื่องทุกอย่างนะครับ โอเค เก่งมากเลย